สุจริตสามอย่าง 1. กายสุจริต 2. วจีสุจริต 3. มโนสุจริต จำแนกได้เป็น10ประการ กายสุจริต3ได้แก่ การไม่ฆ่า การไม่ลักขโมย การไม่ประพฤติผิดในกาม วจีสุจริต4ประการได้แก่ การไม่กล่าวคำเท็จ ไม่กล่าวคำหยาบ ไม่กล่าวคำส่อเสียด ไม่กล่าวคำเพ้อเจ้อ มโนสุจริต3อย่างได้แก่ การไม่โลภ การไม่พยาบาท การเห็นชอบตามครองธรรม สาธุชนท่านใดเจริญสุจริต3อย่างนี้ เรียกว่าเจริญกุศลกรรมบท10ประการ เป็นผลให้ได้กุศลอันยิ่งใหญ่ คือมนุษย์ปรากฏ เทวดาปรากฏ ในอัตภาพดังนี้ อีกอย่างหนึ่ง สุจริต3นี้ยังเป็นอาหารของการเจริญสติปัฏฐาน4อีกด้วย สาธุชนท่านใดต้องการให้สติปัฏฐานของท่าน แข็งแรง เจริญ บริบูรณ์ พึงเจริญสุจริต3อย่าง ให้เป็นอาหารของการเจริญสติปัฏฐาน4ดังนี้ ขอเจริญธรรม